ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ ผมดูพลาด เพราะว่าตอนนั้นดูเหมือนมันเป็นตัวเมียนะครับ ก็เลยไม่ได้ขุนนะครับ นี่ฮะ อย่างตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้เนี่ยเนี่ย เนี่ยสีเป็นออกเยียๆครับ ตัวนั้นก็ตัวผู้ครับ ผมนึกว่ามันเป็นตัวเมียก็เลยไม่ได้ขุนนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจับมาให้ดูครับ อันนี้ตัวผู้ อ่ะทีนี้เรามาดูว่า เปรียบเทียบดูนะครับ อันนี้คือผมผมปล่อยธรรมชาตินะครับ ปล่อยไปหากินแถวป่า แล้วก็ให้ข้าวเปลือกนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ อันนี้ตัวผู้นะครับนี่ฮะ ผมพลาดนะครับ เอาดูครับเอาดูเอาเนี่ยฮะ พี่ว่ามันใหญ่ไหม คนละไซส์เลยครับ ขนาดรุ่นเดียวกันนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ย อันนั้นก็ตัวผู้ครับ พี่ว่าตัวเมียบางตัวมันจะเล็ก แต่ว่าไม่น่าใช่นะครับ เนี่ยฮะ <laughs> มันเล็กจริงๆครับ เนี่ยดูขนคอก็รู้ครับ ดูการ งอกของขนดู อ่าโครงสร้าง ก็ คนละไซส์แล้วฮะพี่ รุ่นเดียวกันแต่ว่า ไม่ได้ละนะฮะ นี่แหละครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับนะครับ ก็ หลายความคิดนะครับ ขอบคุณมากที่ อ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่าแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ ก็เนี่ยฮะ ก็อยากให้ ลองทำดูครับ อย่างช่องนั่นแหละฮะ Bob Try It ลองทำดูครับ ทำแล้วก็จะเห็นเองครับ โอเค ลาไปก่อน สวัสดีครับ เนี่ย อ่ะ เนี่ย พวกนี้กำลังกินอยู่ ดูไซส์ก็รู้โคตรอ่าตอนนี้ผมกำลังขุนนะครับ เพราะว่าจะให้มันโตเหมือนกันนะครับ อาจจะเสียเวลาหน่อยเนี่ยฮะ เนี่ยนะ เสียเวลาแล้วนะครับ แทนที่จะโตพร้อมที่จะปล่อยได้แล้วนะครับ แต่ก็เนี่ยฮะพลาดนะครับ แต่ชุดนี้ผม ตัวเมียขอเก็บนะครับ จะแบ่งเฉพาะตัวผู้นะครับ โอเค ลาไปก่อน สวัสดีครับ กินเก่งด้วย โอ้โหกินซะเนี่ยตัวผู้แน่นอนตัวนี้ แดงด้วยนะครับ น่าจะเหมือนพ่อเลยนะครับ อินเดียเลย โอเค ลาไปก่อน สวัสดีครับ